เมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา นเรนทราโมดี นายกรัฐมนตรีอินเดียระบุว่า อินเดียกำลังกลายเป็นศูนย์กลางยานยนต์ไฟฟ้าทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อ ซึ่งจะทำให้ประเทศอยู่ระหว่างการปฏิวัติเงียบ เนื่องจากยานยนต์ประเภทนี้ไม่ก่อให้เกิดเสียงขณะขับเคลื่อน โมดีกล่าวระหว่างงานเฉลิมฉลองครบรอบ 40 ปี การดำเนินธุรกิจในอินเดียของซูซูกิ ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในอินเดียกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่คาดว่าจะเกิดขึ้นกระทั่งไม่กี่ปีที่ผ่านมา งานข้างต้นประกอบด้วยการเปิดตัวโรงงานผลิตแบตเตอรี่ยานยนต์ไฟฟ้าแห่งใหม่ในรัฐคุชรัตทางตะวันตก และการเริ่มก่อสร้างโรงงานผลิตแห่งใหม่ของซูซูกิในรัฐหรยานาทางตอนเหนือ โมดีระบุว่าการปฏิวัติเงียบไม่เพียงเกิดขึ้นในภาควิศวกรรมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงอินเดียในภาพรวม ซึ่งมีการวางรากฐานของการปฏิวัติดังกล่าวตลอดช่วงเวลา 8 ปีที่ผ่านมา อินเดียกำลังดำเนินงานทั้งทางด้านอุปสงค์อุปทานของยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศ โดยมีรัฐบาลออกมาตรการจูงใจแก่ผู้ซื้อยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อให้ความต้องการเพิ่มขึ้นรวดเร็ว รวมถึงลดหย่อนภาษีเงินได้ เพื่อให้สินเชื่อรถยนต์ง่ายขึ้น ซึ่งปัจจุบันชาวอินเดียต่างมองว่ายานยนต์ไฟฟ้าเป็นรูปแบบการขนส่งที่สำคัญแล้ว โมดีทิ้งท้ายว่ารัฐคุชรัตกำลังกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ชั้นนำของอินเดียรวมถึงของโลกอีกด้วย